ค่ะวันนี้ได้เรียนกับอาจารย์เกียงศิลป์ค่ะก็ประทับใจมากอาจารย์ก็คือ เก่งแล้วก็แบบให้ความรู้ได้แบบเข้าใจมากๆเลยประทับใจมากๆค่ะ
ก็ประทับใจมากครับเพราะว่า โดยพื้นฐานก็คือเคยเรียน Marketing มา ตอนป.โทอย่างเดียวนะครับแล้วก็ พอมาได้เรียนกับอาจารย์ก็มีความเข้าใจในส่วนของ Market Research แล้วก็ ทฤษฎีเบื้องหลังของมันวิธีการนำไปใช้จริงในทางปฏิบัติเงี้ยก็ประทับใจมากเลยครับ
คลาสที่สนุกมากค่ะ แล้วก็เป็นคลาสที่เปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับ คนเรียนนะคะ แล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็นำไปใช้ในงานของเราได้ ได้รับประสบการณ์ตรงจากสิ่งที่อาจารย์สะสมมา แล้วก็ เป็น ที่มีค่ามากกว่า มันเป็น shortcut อะที่เราได้เอาประสบการณ์อาจารย์มาแล้วปรับใช้กับในชีวิตการทำงานเราได้โดยตรงค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะได้เรียนกับอาจารย์เกรียงศิลป์นะคะ ก็สนุกมากเลยค่ะ ก็คือเปลี่ยนมุมมองไปเลยจากคนที่ไม่ได้ชอบ marketing อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็อยากเรียนอีก
ค่ะก็คืออาจารย์สามารถย่อยความรู้นะคะที่เป็นวิชาการให้แบบว่าเหมือนกับชีวิตจริงๆของเราในการทำงานนะคะทำให้มันเข้าใจง่ายเห็นภาพแล้วก็อะไรที่เราทำในการทำงานที่มันติดขัดอาจารย์ก็สามารถช่วยแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้
ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะเพราะรู้สึกว่าในคลาสเนี่ยถามคำถามอาจารย์ไปเยอะมากๆแล้วอาจารย์ก็ ให้เกียรติในการตอบทุกคำถามนะคะแล้วก็เสนอแนะวิธีเพิ่มเติมมาให้ด้วยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะในการงานได้จริงค่ะก็ดีใจมากที่ได้มาโรงเรียนคอร์สนี้นะคะแล้วก็หวังว่าถ้ามีคอร์สอื่นๆอีกก็อยากจะตามไปเรียนอีกค่ะ
ค่ะก็เรียนหลักสูตรนี้ค่ะมันทำให้เรามีความรู้มากขึ้นเพราะว่าเรายังไม่เคยเรียนหลักสูตรนี้ให้ชัดเจนนะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะได้หรือว่าการเรียนรู้ที่ต่อยอดออกไปก็อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาทางด้าน marketing ที่อาจารย์มองว่ามันเป็นรากฐานจริงๆที่ควรจะรู้อะค่ะมันก็จะเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็พัฒนาความรู้เราก็จะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้กับงานที่เราทำอยู่อะค่ะมันก็จะได้ เป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของความรับผิดชอบของงานแล้วก็พัฒนาองค์กรสร้างรายได้ให้องค์กรไปมากขึ้นกว่าเดิมค่ะก็เป็นประโยชน์มากๆต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ